โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมสำหรับครั้งนี้ครับเราก็กลับมากับ Vanguard format D นั่นเองนะครับผมในช่วงอ่า D-TD นะครับผม ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สาม นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทางฝั่งซ้ายครับโซเคียนะครับผมมาในส่วนของเรนอนเองฮะทางฝั่งขวาเป็นอะไรครับหัวหน้าหน่วยสามครับผม
เป็นของใหม่ครับผมยูทเบิร์ครับผมจากอ่า D-TD ศูนย์สามนั่นเอง
ครับผมก็ผู้ให้คำบรรยายให้ผมผมฟิจิตฟูรี่ดีครับผม
ครับแล้วผมฟิจิโทนสามครับ
โอเคครับจังหวะนี้ก็เลือกไปก่อนหลังครับผม อ่าทางฝั่งเรียนอนฮะจะเป็นฝ่ายบุกก่อนนั่นเอง แล้วจังหวะนี้ เลือกเปลี่ยนมือกันไปครับ จังหวะนี้หัวหน้าโดยสารครับคิดว่าฝั่งไหนเป็นผู้ชนะกันครับในแมตช์นี้
คิดว่า น่าจะเลนอนฮะ
เฮ้ยคุณไม่เชื่อมั่นในยูสเบิร์กของคุณเลยเหรอครับ
ผมเชื่อว่า อ่ามันอาจจะยังจัดได้ไม่ค่อยเสถียรดีเท่าไหร่ครับแล้วก็รู้สึกว่า เลนอนน่าจะเสถียรกว่า
นะครับก็เข้า turn จั่วครับผมทิ้งมาเลยครับมังกรกระดูกครับผมแล้วก็ ride มาเป็นโซ่ตรวนครับ soul blast หนึ่งจั่วสองครับผม แล้วทิ้งมือสองใบฮะแต่ว่าทิ้งออเดอร์ทิ้งใบเดียวครับแล้วทิ้งไปครับ ออเดอร์สรรพสัตว์ฮะผ่านเลย
ครับเข้า turn ทางฝั่งยูทเบิร์กฮะแล้วทิ้ง draw trigger แล้ว ride เป็นยูทเบิร์กเกตหนึ่งครับผม เกียร์ศูนย์จั่วแล้ว van ตีเลยครับแปดพัน ได้การ์ดมาหมื่นห้าผมแล้วได้เช็คไม่มีครับผ่าน turn ฮะ
กลับเข้า turn ทางฝั่งของเรนอนฮะ ride มาครับผมเป็นมังกรกระดูกฮะ skill ลง van ครับผมขุด ออเดอร์ขึ้นมือไป แล้วไม่ได้เอาบาสมาเล่นตัวของภูมิปัญญาสัตว์ป่าฮะ แต่ว่าลงคูซี่ฮะลงได้แค่ข้างหลังอยู่แล้วครับ boost หมื่นห้าครับผมแล้วเช็คคีฮะ โหกาดลำบากแล้วเช็คคีจังหวะนี้ครับผมทำได้ได้สอง damage แล้วผ่านเธอเลย
ครับกลับเข้า turn ทางฝั่ง ยูทเบิร์กครับผม ทิ้งแม่ชีแล้ว ride เป็น ยูทเบิร์กเกรดสองครับผมทำการกด skill ของเกรดหนึ่งครับ soul blast หนึ่งเปิดสามหา อ่ายูทเบิร์กหรือว่าจะ call เกรดสองต่ำกว่าจากที่เจอนั่นเองแล้วเลือก call เกรดสองต่ำกว่าครับ แล้วช็อตนี้ลงเป็นแคทวาร่าอีกหนึ่งตัวฮะแล้วต่อ boost ด้วยเพนคิลเลอร์ เอา van ตีเลยครับ เอาข้างตีก่อนขอโทษ หมื่นตี van ฮะ ได้การมาห้าพันแล้ว van ตีครับผมได้เช็คไม่มีครับผม ตกเป็น draw trigger ฮะ แล้ว เอาหมื่นแปดตีครับผมแต่กด skill ผมของแคทวาร่า soul blast หนึ่งเปิดสามครับ แล้ว เลือกที่จะไม่หยิบครับผม แล้วสับกองจั่วครับผมจาก skill ของแคทวาร่านั่นเองครับผมถ้าเลือกที่จะไม่หยิบเกรดสองสูงกว่านั่นเอง จั่วหนึ่งแล้วผ่าน turn เลย
กลับเข้า turn ทางฝั่งของเรนอนฮะ ทิ้ง ride มาครับผม มาแล้วครับผม เรนอนฮะแล้วกดตัวของภูมิปัญญาสัตว์ป่าเลยฮะ โมสามใบครับ พี จี ไปสองใบโอ้โหเสียการป้องกันไปแล้วครับผม แล้วชุบมาครับเป็นเกรดหนึ่งครับผมเป็นเออร์ชูล่าฮะแล้วก็มังกรกระดูกครับผม หรือว่าตัวของมังกรคุกแดนชำระฮะทำงานครับผม กระโดดขึ้นมาฮะเลือกเทคครับตัวหนึ่งบวกหมื่นตัวหนึ่งบวกขี้ฮะและ skill ของเออร์เออร์ชูล่าเนี่ยทำให้ขยับซ้ายขวาได้ครับผมโอ้โหขยับพิ้วเลยฮะทำให้คูซีสนี่ไปอยู่เลนข้างได้ครับผม แล้วเออร์ชูล่าอยู่หลัง van นี้ van resist นะครับผมแต่ว่าไม่มีผลอะไรกับ deck นี้ฮะ <laughs> และ vanguard ขวดโจมตีครับ skill ครับ soul blast หนึ่งที่มือหนึ่งใบครับ ให้ unit แถวหลังทุกใบครับทำการ boost ฮะบวกพลังแบบหนาๆครับบวกไปสามหมื่นแปดฮะสี่หมื่นหกครับผมปล่อยเลยฮะ แล้วเช็คมาเป็น front trigger ครับผม ได้สองไม่มีอะไรได้สามไม่มีอะไรครับผม ตก damage เป็นกระจกครับไม่มีอะไรแล้วทำการลุกขึ้นมาครับผมสองใบฮะ rear guard แถวหลังครับคูซี่ขึ้นมา boost อีก ทำให้เลนซ้ายเป็นสามหมื่นสองคีฮะ ได้ over guard มาฮะเลนขวาครับเป็นสี่หมื่นฮะ คูซี่ boost แรงๆครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ
ครับกับเข้า turn ทางฝั่งยูทฮะ โดนไปขนาดนั้นนะผมเสีย over เสียกระจก แอบเหนื่อยเลยครับทีนี้ แล้ว ยังไงดีฮะ ดูหลุมเล็กๆน้อยๆว่าจะหยิบอะไรดี แล้วทิ้งเป็นเกรดสามเลยครับผม เรโวฟอร์มแล้ว skill ของเกรดสองครับผมของยุทธเบิร์กบอกว่าถ้าโดนตัวที่มี skill เรโวฟอร์มไลท์ทับครับผม counter blast หนึ่งหา เกรดสองสูงกว่าจะได้ drop zone ขึ้นมือครับผม แล้วลงเป็นแม่ชีกับเพนคิลเลอร์อีกตัวหนึ่งครับผม เรียกได้ว่า ก็ต้องบุกคืนครับ สองหมื่นหนึ่งตีใส่ van แล้วตกเป็น heal trigger ครับผม ต่อเดียวถึงกับเงียบ ครับผมแล้วกด skill เพนคิลเลอร์ฮะ soul blast หนึ่ง sac ตัวเองจั่ว vanguard ตีครับผม หมื่นสามเท่านั้นได้เข้า แล้วได้การ์ดมาห้าพันครับผมเป็นสองได้เข้า ได้แรกเป็น draw trigger ครับ แหม ยังมีโอกาสลุ้นๆอยู่ ให้พลังแม่ชีครับผม แล้วกด skill แม่ชีครับ ถ้าเห็นการเช็ค trigger counter blast สองลูก แล้วได้เป็น draw trigger อีกหนึ่งใบฮะ พลังให้ข้างครับ แล้วจั่ว เรียกว่า trigger คนละข้าง ตีเข้าหมดแล้วฮะ แล้วช็อตนี้เรโวเดรสครับผม หลังจบไปที่ vanguard โจมตีครับผม สามารถทำการ ride การ์ดที่มีความสามารถเรโวฟอร์มจากในมือครับผม แล้วเซฟบวกหมื่นห้าแล้วข้างตีครับสองหมื่นแปดไม่มี trigger ฮะ แล้วสองหมื่นแปดตี van แบบไม่มี drive ครับผม แล้วตกเป็น front ยังข้างยังตีเข้าอยู่ครับผม หมายถึงตีข้างอีกฝั่งเข้า <laughs> แต่ตีแวนไม่เข้าล่าง แล้วผ่าน turn ครับ
เลือกที่จะ
จบ turn เอา
เชิญครับ โอเค
ฮ่า ครับผมไม่มีอะไร จบ turn เอาร่างเก่ามา
ฮะ
ride เฉย
ชนกันนิดนึงขออภัยฮะ เลือกที่จะไม่ตีมังกรคุกแดงชำระนะครับผม โอเคครับ แล้วลงมาครับผมเป็น ตัวของครีครีดแอสซอลนะฮะ ขออภัย แล้วลงคีทับส่วนของเกตหนึ่งไปเลยฮะ แวนบอกไม่ต้องการ resist แล้วครับ ต้องการ soul ฮะ แล้วแวนหวดไปครับผม ทิ้งมือหนึ่งใบฮะ soul blast หนึ่งครับผม แล้วทำการ boost ฮะสามใบฮะ บวกไปสามหมื่นสี่ฮะ ขนาดไม่เพลินนะครับผม ออกสี่หมื่นเจ็ดฮะ บวกได้ครับผม แล้วได้มาเป็น พี จี ฮะ สามได้ครับ ได้แรกไม่มีอะไร ได้ที่สอง over trigger ครับผม โอ้โห มังกรกระดูกที่ด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้มาจากเทคฮะ ตอนแรกหวดแบบไม่ boost ห้าพันฮะ ตอนนี้ วางแท่งร้อยล้านไปแล้วฮะ แล้วบวกคีตรงนั้นด้วยฮะ แล้วก็ฮิวครับผม แล้วก็ front นะฮะ แต่แต่แท่งหมื่นนี่ แอบวางไว้ก่อนครับ ยังไงก็หวด van อยู่แล้วฮะ ทำการ run text ของ over ให้ครบฮะหัดเลด text draw text เอาออกครับผม แล้วอีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรครับผม ทำการ stand คูซี่ขึ้นมาครับ สองใบครับ แล้วร้อยล้านกับอีกสองหมื่นฮะ สองชี้ อ่าสามหมื่นขออภัย ตกมา dam ที่ห้าเป็น critical trigger และ dam ที่หก เป็น heal trigger ครับผม heal ได้ครับ โอ้โห
รอดมาได้อย่างหวุดหวิด
ซึ่งช็อต ยังรอดอยู่ฮะ แต่ช็อตนี้ขออนุญาตย้อนนิดหน่อยครับ พอดีอันนี้ลืมนะครับ ลืมยัดคีย์ฮะ ซึ่งทางฝั่งขวานี่ให้นะครับ ใจดี นะครับผม แต่ว่าทางฝั่งของคริสแอสซอลก็ยังตีแรงอยู่ครับผม สี่หมื่นห้าฮะ แล้วโอเคครับ ได้การ์ดมาครับผมผ่านเธอเลยฮะ
ครับกลับเข้าทางฝั่งยูทเบิร์กฮะ รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ช็อตนี้ไม่มีเพอฮะ แล้ว <laughs> ชไลเซแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว แล้วทำไงดีฮะ ทำการเล่นออเดอร์ผม counter blast หนึ่ง หาเซสครับผม ขึ้นมือได้เลย ถ้า van เป็นยูทเบิร์กนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่ารีดกองไปหนึ่งใบฮะ ตัวตีมีเล็กๆน้อยๆ แล้วยังไงต่อดีครับผม แอบเหนื่อยเล็กๆน้อยๆแล้วลงเป็น เลเวลฟอร์มครับผม เซฟ และลงเป็น โอ้โหไล่ลายบาเตียนสองตัวเลยครับผม boost ได้ครับผม ให้เห็นเกรดสาม สามใบ บวกพลังห้าพันแล้วได้ boost ฮะ ลงมาสามตัวอย่างนี้ ตีแรงฮะ ถึงจะไม่ได้เพอก็ตาม ก็ยังตียี่สิบแปดเหมือนกันครับผม แล้วช็อตนี้ ตียี่สิบแปดแบบ boost ไปเลยครับผม ใส่ vanguard ฮะ ได้เป็นการ์ดสองหมื่นครับ แล้ว van ตีครับผมสองหมื่นแปดเหมือนกัน แล้ว take เลยฮะ เผื่อเช็คคิคิ แต่ว่ามาแล้วเป็น พี จี หนึ่งใบแล้วใบที่สองไม่มีครับผม น่าเสียดายจริงๆฮะ ไม่มีสัก trigger เลย แม่ชีไม่ลุกครับผม แต่ว่าช็อตนี้เลเวลเรสครับผม เป็นเซฟบวกพลังหมื่นห้าครับ สองหมื่นแปดทั้งสองข้าง เรา van ตีไปก่อนครับผม ช็อตนี้ลบสองได้นะ แต่ลืมวางแท่งฮะ ได้การ์ดมาอีกสองหมื่นครับ แต่ช็อตนี้อยากจะกลับร่างละ แต่กลับร่างตอนจบ turn แล้วสองแปดตี van อีกรอบนึงครับผมได้มากาดสองหมื่นเหมือนเดิม แล้วกลับร่างฮะ ผ่าน turn ครับผม
หัวหน้าหน่วยสามบอกไม่ไหวแล้วนะครับผม และ persona ไรครับผม
ไม่อยากเล่นแล้ว
บวกแถวหน้าหมื่นหนึ่งจั่วครับ แล้วก็ได้ทำ soul เพิ่มขึ้นมาหน่อยฮะ เพื่อกดเทคของตัว Vanguard ตะกี้นี้แอบเกือบวูบนะครับผมเผลอ เกือบเผลอลืมยัดคีย์ฮะมัวแต่ดีใจกับ over trigger ที่ออกมาครับผม จนเล่น play ผิดไปบ้างฮะ แล้วลงมาเป็น Access Sticky ครับผม counter blast หนึ่งฮะ กิน rear guard สองใบครับผม บวกห้าพันฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็นใบเกรดหนึ่งที่มาช่วยเคลียร์ในส่วนของมังกรกระดูกฮะ หรือมังกรคุกแดนชำระได้นั่นเอง แถมได้มือคืนด้วยฮะ ซึ่งกับ deck เรนอนที่ไม่ได้ใช้ blast เท่าไหร่อยู่แล้วก็ นับว่าเป็นเรื่องดีนะครับผม ฮะเราเป็นภูมิปัญญาสัตว์ป่าครับผม โม่ top สามใบครับ ชุบขึ้นมาครับ ชุบมาเป็นครีดแอสซอลฮะ ตามมาด้วยมังกรกระดูกฮะ เห็นเล่นออเดอร์ครับผม แล้วจะลงทับไปเลยหรือเปล่า แต่คิดไปคิดมาไม่ทับดีกว่าครับ เพราะว่าตีรุ่นๆนี่ก็สองหมื่นนะฮะ ตัวครีดแอสซอลนี่วางแท่งไปก่อนเลยนะครับผม เนื่องจากว่า คิดว่ายังไงก็หวด van ฮะ ปกติต้องตี van ถึงจะได้บวกพลังนะผมขออภัยไปด้วยฮะ อ่าตะกี้เกือบเผลอ boost นะฮะฮันแน่ ฮันแน่ เกือบไปแล้วฮะ เกือบไม่ได้บวกได้ครับผม โอ้เกือบดัน boost ตะกี้นี้ฮะ แล้วทำกัน
เกือบไปแล้วฮะ มีชี้นิ้วชี้สั่งกันไป
อันแน่นะครับผมโอ้โหพลังไปค่อนข้างเยอะนะห้าหมื่นกว่าครับผมได้ พี จี มาฮะ สามได้ครับได้แรกไม่มีอะไรครับ ได้สองก็ไม่มีอะไรครับ ได้สามไม่มีอะไรเหมือนกันครับสามได้รวมๆได้การ์ดห้าพันนะครับผม ลุกคูซี่ขึ้นมาสองใบฮะ boost หมื่นห้าครับผม และเอาในส่วนของเลนของครีดแอสซอลไปก่อนนะครับผม เลนนี้ฮะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าครับผม อีกหนึ่งเลนสี่หมื่นแรงสุดๆฮะ ยังไงดีครับผม อึก
แอบนับการ์ดในมือแล้ว อึก
ขอดูหน่อยละ ไม่ใช่ heal trigger ครับผม จบเกมกันไปครับผม ผู้ชนะเป็นฝ่ายของเรนอนนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับคู่ show match ในครั้งนี้นะครับผมระหว่างเรนอนกับตัวของอ่ายูสเบิร์กนั่นเอง หัวหน้าหน่วยสามครับคิดเห็นยังไงครับกับยูสเบิร์กที่มาในทีอ่า ที ดี ศูนย์สาม Trial Deck นี้ครับผม
ก็ถือว่า อ่า ด้วยความที่ ที ดี รุ่นๆแล้วเนี่ย แอบเล่นยากครับผม เล่นแทบไม่ได้เลยนั่นเอง ก็ลองเอามา Mix and Match ดูกับของที่มีมีอยู่แล้วนั่นเองครับผม ก็ถือว่าเป็น deck ที่น่าเล่นนะครับผม แล้วก็เล่นสนุกพอสมควรเลยฮะ เป็น deck aggro ตีมันๆ บึมบัมบึมบัมครับผม แต่ว่าด้วยความที่ว่าใน show match นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นบางตัวที่ใส่เข้ามาใน deck ครับผม ก็ที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นอย่างออเดนนั่นเอง ตัวอ่าเกรดสามที่เอาไว้เล่นกับบาสเตียนนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยเติมมือของ deck บาสเตียน <laughs> ใช่ฮะ แต่ก็เอามาเล่นกับตัว deck นี้ด้วย เพราะว่า อ่ามันเป็นตัวตีสิบแปดง่ายครับผม กับอีกอย่างคือตัว deck เนี่ย มันเล่นเกรดสามเยอะครับผม ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันจะมีช็อตที่ต้องเอาเกรดสามลงมาตีเนี่ย ออเดนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ อ่าน่าใส่เข้าไปครับผม ทำให้ตัว deck เนี่ยเติมมือได้ อ่าตีแรงด้วยครับผม กับ อ่าแล้วก็อีกอย่างก็คือจะมีตัวเกรดหนึ่ง ที่เป็นตัวตีหมื่นแปดครับผม ถ้าไม่มี unit ในแถวในตั้งกับตัวเอง ซึ่งตัวนั้นก็ถือว่าเอาเป็นตัวเอามาเล่นต้นเกมได้เก่งๆครับผม เรียกได้ว่าต้นเกมเนี่ยไล่ตีแบบ สามเลนหมื่นแปดแล้วก็แปดพัน van อะไรอย่างนั้น ถือว่าเป็น deck ตีมันๆอีก deck หนึ่งครับผม สนุกใช้ได้ฮะ แต่ถึงว่า ถึงแม้ว่าใน show match นี้ก็อาจจะ ไม่ไม่เห็นท่ากันบ้าง <laughs> มีแต่แม่ชีเอามาลุกเฉยๆฮะ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับยูทเบิร์กครับผม แล้วทางฝั่งคุณฟีดีคิดเห็นยังไงกับเลนอนบ้างครับผม
ก็ทางเลือกในการเล่นในส่วนของเรนอนเนี่ยค่อนข้างที่เยอะนะครับผมเพราะว่าทางฝั่งของสโตเคียเนี่ยมีใบเล่นค่อนข้างที่จะหลากหลายนะฮะอย่างในอ่าในอันนี้ครับก็จะกึ่งกึ่งผสมในโครงของซอก้าหน่อยนะครับผมลายๆก็จะเป็นซอก้านะครับบวกกับตัวของออเดอร์ที่อาจจะเห็นเล่นเป็นหลักก็จะมีตัวของภูมิปัญญาแห่งสัตว์ป่าหรือตัวของอ่า The Wanderer มีนะครับผมก็อันนั้นก็จะเป็นตัวช่วยบวกไดนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้อาจจะไม่ได้ เห็นใช้งานในเกมนี้นะครับผมแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ก็ถือว่า ใช้งานค่อนข้างที่จะดีนะครับ สามารถทำให้เรียนอนเนี่ยออกถึง สี่ ไดได้เลยนะครับผม และอีกหนึ่งใบที่ไม่ได้เห็นในเกมนี้นะครับผมก็คือตัวเกรดหนึ่งนะครับผมสายลมทะเลที่พัดพานะฮะมี skill ที่โจมตี hit vanguard ในการโจมตีที่ unit นี้ boost นะครับผมสามารถ bind การ์ดออเดอร์จาก drop zone หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็เลือกออเดอร์จาก drop zone หนึ่งใบครับนำกลับขึ้นมือได้ครับเป็นใบที่สามารถที่จะขุดออเดอร์กลับขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยออกมาช้าเหลือเกินนะฮะเพิ่งจะออกมาในตอนท้ายคลิปแล้วนะผมแล้วก็ไม่ได้ลงมาด้วยฮะด้วยความสามารถของเรนอนเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยแม้จะไม่ได้อยู่ที่หลัง van เนี่ยก็สามารถที่จะ boost มาได้ด้วย แล้วก็ถ้าหากว่า van ตี hit ก็จะได้รับเทคด้วยนั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะดีฮะแต่ว่าในเกมนี้อาจจะไม่ได้ออกมาโชว์สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็จะไปเห็นในส่วนของท่าที่จะทำให้ van resist นะฮะซึ่งท่านี้นี่ถ้าเจอกับ deck อย่างดราเจเวลนี่ก็ เรียกว่าอีกฝ่ายทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมในช่วงที่ตอนนี้ยังไม่มี retire หรือว่าจะไปแก้ทางทางฝั่งของอ่าเนวาน่าก็ได้นะครับสำหรับมหาเนวาน่าในการยิง damage นะครับก็จะทำให้ vanguard resist ได้นะครับถ้าหากว่าไปอยู่หลัง van นั่นเองครับส่วนส่วนอของเกรดหนึ่งเออร์ชูล่านะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็จะเล่นคู่กับตัวของคูซี่นะครับที่เป็นเกรดหนึ่งที่มี power ถึง หมื่นห้าพัน นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถ ride หรือว่า call ลง ที่อื่นนอกจากหลัง van ได้นะครับผมต้องเอาเออร์ชูล่า มาช่วยย้ายเลนนะครับผม และด้วยโครงออเดอร์นี้ฮะก็เล่นผสมผสานกับตัวของมังกร กระดูกหรือว่ามังกรคุกแดงชำระนะครับผมอีกหนึ่งตัวตีนอกจากมังกรคุกก็จะเป็นตัวของครีดแอสซอลนะผม ที่บอกว่าถ้า rear guard ของคุณเคย stand ด้วยความสามารถของการ์ด turn นี้ unit นี้จะเอ่อถ้าไม่เคยจะโจมตีไม่ได้ ซึ่งตัวของเรนอนเนี่ยจะทำให้อ่า rear guard ข้างหลังเนี่ยลุกขึ้นมาอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้ตัวนี้ตีออกได้ ซึ่งเมื่อครีดแอสซอลเนี่ย โจมตี vanguard ก็จะได้บวกหมื่นด้วย เป็น unit ที่โจมตีออก สองหมื่น แบบชิวๆ เหมือนไม่มีค่า cost เลยครับ เนื่องจากว่าเล่นกับตัวของเรียนอนอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับในส่วนของ Membership ด้วยนะครับสำหรับการสนับสนุนให้กับพวกเรานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมก็ขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับผมในส่วนของสิทธิพิเศษ Membership พวกเราก็จะพยายามอัพคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับผมเพื่อรักษาสิทธิ์ของทุกท่านเอาไว้นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็น Membership ก็ไม่เป็นไรทุกท่านก็ยังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะผมด้วยการกดไลค์นะครับหรือว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างใต้นี้นะครับผมเพื่อเป็นการดัน engage ให้กับพวกเรา หรือจะเป็นการกด subscribe ให้กับพวกเราก็ได้นะผมเพราะมันฟรีทุกท่านสามารถเป็นใจได้ตลอดเวลานั่นเอง สำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะผมเจอกันครั้งหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน